ฟิน
ฟินฟินแลนด์
ฟิน เรื่องที่โกที่สุดในชีวิตของฟ้าคืออะไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือฉี่แตกตอนสอบค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คืออาจารย์เขาไม่ให้หนูไปฉี่ตอนนั้นคือทำข้อสอบแล้วตอนนี้ยังเด็กมากค่ะไม่ใช่ตอนโตหรือว่าตอนม.ปลายอะไรอย่างงี้ตอนนั้นอยู่อนุบาลอยู่เลย แล้วก็กำลังทำข้อสอบอยู่แล้วอาจารย์ก็แบบ ตอนนั้นคือเราไปขออาจารย์ขอเข้าห้องน้ำแบบอาจารย์คะไม่ไหวจริงๆขอไปอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แบบว่าไม่ได้ลูกต้องทำข้อสอบให้เสร็จก่อนทนไม่ไหวจริงๆก็ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็เอากล่องดินสอที่ทำจากตุ๊กตาเช็ด ก็เป็นเรื่องที่โกะที่สุดในชีวิตค่ะ นอกจากโกะแล้วยังสกปรกด้วยก็ <laughs> อายมาก
ถ้าไม่อยากให้แฟนมีชู้
กดเลย subscribe ให้ไว เร็วๆ กดดิ เฮ้ย
ว่าใจเย็นใจเย็นพี่
บอกให้กดไง
ใจเย็นพี่
บอกให้กดไง ยังไม่กดอีก ไอ้น้องคนนั้นน่ะยังไม่กดเลย ผมสั้นๆน่ะ เห็นนะ กดเลย เร็วๆเลย กดเลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง